เอาละครับผมมาเดี๋ยววันนี้ขอมาแก้มือหน่อยรอบที่แล้วเนี่ยยอดกดไลค์ยอดดูนะครับผมยอดวิวเนี่ยถึงเป้านะคุณดูนะโอ้โหขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยอย่างที่บอกไปถ้ายอดไลค์ยอดวิวถึงเป้าผมจะมาเติมให้ดูใหม่คนอย่างผมไม่เคยผิดคำพูดวันนี้จัดมาให้แล้ว 5,000 FC Point นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเหมากิจบัลลงดอร์นะฮะไอ้แพ็คพันพันพันเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ50ใบเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าตัวเนี้ยมันจะออกหรือเปล่านะครับผมนะทางด้านของพวกซีดาดินซีดานเลฟยาชินยูเซบิโอไอตัวพวกเนี้ยจะออกไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมไปซื้อมาแล้วเห็นไหม 3,000 กว่า M ลงไว้ในโพสต์ชุมชนของช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงขั้นที่กูต้องไปซื้อมาแล้วเนี่ยเพราะอยากใช้เนี่ยอ่ะในเมื่อยอดกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วก็ยอดวิวมันถึงผมก็จัดมาให้คนดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะท่านผู้ชมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ คุกกี้แลนด์ช็อปบริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อป เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันกับเทพเจ้านิ้วทองคำนะครับผมนะโอ้โห ได้ยินชื่อนี้ทีไร ขนแบบลุกสู้เลยนะครับผมนะ มาล้างเกลือก่อน เอาแพ็ค 10,000 ก่อนก็แล้วกันนะนี่ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะครับผมนะตื่นเช้ามาคือพร้อมใส่บาตรนะฮะมาคนดู 5,000 FC Point ดูซิว่าตัว113จะออกกี่ตัวขอญาตล้างเกลือสักครู่อ่ะ 10,000 ไปก่อนเลยลูก5ใบทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่55ใบนะคุณดูนะตรงนี้ไปละ5ใบนะฮะแล้วก็เดี๋ยว อีกประมาณ50ใบถูกละ3 แสนคนดู กี่แสนแล้วเมื่อกี้2แล้วใช่ไหม ลืมนับเลยเมื่อกี้นี้ แล้วก็ไปฮะ ฉีกซอง มาแล้วจ้าวอล์กเว้ยวอล์กเว้ย โปรตุเกสโอ้ยยูเซบิโอยูเซบิโอ เฮียเอ้ยยูเซบิโอ เจ้าฟิลิกนี่หว่า
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
มึงมาทำไมวะเนี่ยแล้ว striker เหมือนกันด้วยนะ โอ้ยแม่งเจ้าฟิลิก ตลาดฟ้าอีกแกกู โอ้ยดีใจเกอร์เลยแม่งเจ็บคอฟรีเลยกู อ่ะ แพ็ค 1,000 FC ครับผมมาฮะ3แสงแพงเสมอ อันนี้ก่อนเลยละกัน ข้อเสนอสุดพิเศษบอลลงดอนะฮะ ไป 3แสงเหมือนเดิมลูกพ่อขอร้อง อุ้ยมัน reload เว้ยสงสัยกำลังแบบ reload กระสุนตัวดีๆมาให้เราอยู่ แสงที่หนึ่ง เราลืมกดตัวเราลืมใช้สูตรว่ะคนดูกดดูทีละตัวเดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกันแสงที่สอง แล้วก็ ไปฮะ ขอ113หน่อยขอ113หน่อย อังกฤษ CDM ใครวะโหอาร์เซนอล108ดีแคนไลท์ เดี๋ยวจะเชื่อ กินแปลกๆไหมคนดู ทำแม่งว่ะผมว่า จะรอดเปล่าวะเนี่ย ต่อครับผม รอบนี้ขอ5แสง ถ้ามันนานไปยังไง YouTube มีปุ่มกดข้ามนะ กดข้ามได้เลยนะคนดูไม่ต้องรอผมแสงที่หนึ่งแต่ถ้าใครอยากลุ้นด้วยกัน เดี๋ยวเราจะร่ำรวยไปพร้อมกันใน EP นี้แสงที่สอง อีก3แสงครับผม แสงที่3เสียตังค์แล้วก็ขอลุ้นเลยเว้ยแสงที่4มาแล้วลูกพ่อ แล้วก็ แสงที่ ไป มาแล้วจ้า เฮ้ยฝรั่งเศส CM ซีดานหรือเปล่าว้ายซีดาน ไอ้เหี้ยกูเพิ่งซื้อนี่หว่าซีดาน ไอ้เหี้ยกูเพิ่งซื้อมากูโดนหักภาษีอีก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้โอ้โหไอ้เหี้ยแล้ว กูเพิ่งซื้อเนี่ย ดูดิ 3,600M ขายโอ้โหโดนหักภาษี400ล้าน แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ยังดีที่มันมานะครับผมนะ โอ้ 2,000 ล้าน เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวขอไปขายตัวนั้นก่อน แม่ ชีวิต กูซื้อมาทำไมวะเนี่ย นี่ไง โอ้โห ซีดานกู เอาตัวนี้ลง แล้วก็โอนย้ายก่อน มาได้แบบถูกจังหวะมากเลยซีดานลูกพ่อ อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
มาลุยกันต่อครับผมท่านผู้ชมไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยๆ OVR 113 ก็มาให้เราแล้ว1ตัวถึงแม้ว่ามันจะออกตัวที่เราซื้อมาก็ตามนะฮะ EA มารักผมนะอาจจะมีการหยอกล้อกันแบบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมนะมาดูกันต่อ แหมกูอยากจะด่าซะเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะอย่างน้อยๆตัวนั้นที่เราซื้อมา ก็ยังขายได้ มาฮะ ขอ3แสงเหมือนเดิม แสงที่1เฮ้ยคนดู แสงที่2อย่าออกตัวซ้ำนะขอร้อง แล้วก็แสงที่3ไปฮะ มาแล้วจ้า ลูกพ่อ แทมแทแทมอุ้ย เฮ้ย ไอคอนอีกแล้วโอ้โห ซูเคอร์112 112ไอตัวการ์ดอะไม่รู้ว่ามัน bug หรืออะไรยังไงนะรอบที่แล้วก็ได้ซูเคอร์นะ เผื่อมันแบบมีการปรับแก้ bug เอา OVR 112 มาแบบหลอมได้นะฮะเผื่อที่จะแบบไปรีตัวอื่นเนาะอู้แต่เสียดายมันเป็นตัวล็อกอะถ้าซูเคอร์ไม่ใช่ตัวล็อกเนี่ย มันขายออกนะคนดูเพราะว่าตลาดมันแดงแล้วนะ ตัวล็อกผมมี2ตัวแล้วดาวซูเคอร์อ่ะแพ็คนี้จบไปละมาแพ็คนี้ต่อครับผม โอเคลุย มีกำลังใจแล้วเว้ยวันนี้ ตื่นเช้ามาอากาศดีเหลือเกินแหม แตกต่างจากรอบที่แล้วงอมซะเหลือเกิน รอบนี้ขอ5แสงเหมือนเดิมนะฮะไหนๆก็เสียตังค์ละขอลีลาหน่อยก็แล้วกันถ้าลีลาแล้วมันได้ตัวดีก็มันก็ควรที่จะลีลานะครับผมนะถ้าใครที่แบบอยากจะรู้ว่าเปิดได้ตัวไหนกดข้ามไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลุ้นพร้อมผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน แสงที่2อีก3แสงครับผม สูตรเดิมสูตรเดิม5แสงแพงเสมอ แสงที่3อะ แล้วก็แสงที่4แล้วก็แสงสุดท้ายครับผมไปฮะ มาละจ้าแทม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 เฮ้ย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 ซีดานซีดานอีกแล้วซีดานอีกแล้วคนดูขายได้ ขายไม่ได้แม่งเอ้ยชีวิต อันนี้ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะคนดูมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างดีใจกับเสียใจอยู่ตอนเนี้ย เอาไงดีวะเนี่ย แล้วประเด็นคือ มันเหมือนแบบมันเหยียดหยามอะ อารมณ์ feel แบบมึงเพิ่งซื้อซีดานมาเหรออะไรเงี้ย กูออกให้มึง2ตัวเลย ชีวิต ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำใจร่มๆไว้ เดี๋ยวตัวไม่ซ้ำมันอาจจะมาออกรอบนี้แหละ ขอ5 แสงมาเดิมคนดู5 แสงมันออกดีมา2รอบละ ถ้า5 แสงรอบนี้ออกซีดานอีกนะ เดี๋ยวรู้กัน สักครู่ แสงที่1แสงที่2อย่าออกตัวซ้ำเลยขอร้อง ลูกพี่ แสงที่3อีก2แสงครับผมคนดู แสงที่4แล้วก็ แสงที่5ไปฮะ แทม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  อุ้ยใครอ่ะ อุ้ยบาซ่า โอ้โหโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคโอเค มาดูผลประกอบการดิ ไหนดูสิลูกรักของพ่อ นักเตะ โอ้โหซีดาน ซีดานซีดานซีดาน ดูมันออกให้เราดิ ซีดานล้วนเลย เดี๋ยวออกจากทีมนี้ก่อน เดี๋ยวตีเม็ด อ่ะตีเม็ดตัว เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตีดีกว่า อ่ะอันนี้สลับก่อน ซีดานสลับไปฮะ โอเค แล้วก็ไปขาย แล้วประเด็นคือแบบ มันออกตัวที่เราซื้อมาด้วยนะ แล้วเราแบบใครจะไปรู้ล่วงหน้าใช่ไหมคนดูว่ามึงจะออกเนี่ย โอ้โห ถ้ารู้ผมก็คงไม่ซื้อมานะ เฮ้ย ราคากำลังจะขึ้นปะ เฮ้ยเหมือนราคากำลังจะขึ้นนะซีดาน เก็บไว้ก่อนดีกว่าวะเผื่อแบบเอาไปอัพราคาได้เนาะเผื่อเอาไปอัพราคาได้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน กวารัสเกเลีย ลิวันโดก็ยังขายไม่ออกเลยเนี่ยตอนเนี้ยคอนโด ลิวันโดก็ยังขายไม่ออกเลย ก็ยังถือว่าโอเคนะเราได้ซีดานมาก็เหมือนได้ตังคืนนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อตัวอื่นต่อ จะได้ไปทำทุนซีดานก็ถือว่าเป็นตัวล็อกติด ID ไปเพราะว่าน่าจะใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้ เล่น CAM ได้โดยที่ OVR ไม่ลดด้วยนะฮะอ่ะไอตัวนี้ก็ขายไป เจ้าคันเซโล เจ้าฟิลิกเนี่ยไอตัวเนี้ยหลอกกูดีใจเกอร์นะมึงเนี่ย แหมโปรตุเกสมากูนึกว่ายูเซบิโอ อานาเซอร์มาปุ๊บนี่รู้เรื่องเลย อ่ะขายไปก่อน อ่ะขายไปฮะ อ่ะโอ้ดีแคนไลท์ได้มา3ตัวเลยเหรอ rate ดีแคนไลท์แม่งดีจัดเลยนะเนี่ย อ่ะคนดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะนี่คือผลประกอบการนะฮะใครที่ชื่นชอบหรือว่าชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่ายอด sub ยอดวิวมันดียอดกดไลค์มันดีเดี๋ยวจะมาจัดให้ดูใหม่นะคนดูนะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะใครกดติดตามกดไลค์แล้วขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยขอให้เจริญเจริญขอให้เปิดได้ตัวบัลลงดอร์ที่เพื่อนๆเนี่ยคาดหวังกันไว้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม